มื้อนี้อยู่กับช่องรถไถซิ่งนากลาง พามาสับหน่อไม้ครับ มื้อนี้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า เบิ่งมือสับโลด มือสับกับมือเก็บ <laughs> ตอนนี้มือเจ็บ มือเจ็บหรือเจ็บแขน <laughs> มื้อวานนี่แบกเสาครับ เส้นพลิก
เอ็นข้อเปียกตาย
ผู้ใดมีหมอดีๆ ก็แนะนำมาทางช่องนะครับ ไปบีบไปนวด
มันนอนหน่อยอยู่ไหม
มาเก็บหน่อไม้ซุมื้อนี้ทันสมัยครับ ขี่ปิกอัพมาเลย แต่ก่อนนี่ต้องขี่มอไซค์ ขี่ซาเล้ง นี่เด้หน่อหนึ่งอยู่กลาง เอาเลย หน่อใดก็เอาเลย ปั๊บ ถ้าบอกเลย อันนี้ท่อที่เห็นกิ่งมาไว้นี่ แต่ก่อนบักนาวแป้น แป้นนี่ยังเกาะกำลังดัง
แป้นพิจิตร
เออ ปลูก 30 40 ท่อ โอ้ ดกคักดกแน่ จนว่าต้นโงยเบิด หนักหน่วย หนักหน่วยอัน เอาอัน หนักหน่วยตายเลย จะกิ่งท่อมันออกมา
โอ้ย แข็งแรงเหรอ
เดี๋ยวอันนึงอยู่กลางกอนี่ อยู่กลางๆ กอ
นี่อยู่กลางกอ
จั่ว สับกับจั่ว จั่ว เอา สิบอกเขาตืมหนูเนาะ เส้นเนาะ
อย่าดึง ระวังหมดเด้อ ดึงหักมาครับพี่
กองไว้อันละก่อน
กองมาก่อน ให้เก็บ
ว่า ปุ่นเด้ ทางปุ่นเด้
เดี๋ยวนะปุ่นเด้
มันเบิดแล้วว่าทางนี้
เช็ค
เอาไปต้มบ่ เฮาคันอยากต้ม เฮากลน เฮากลนเอาหน่อนั่นน่ะ มันไปต้มอ่ะ หน่อในดินน่ะนะ
หน่อใด คือว่าเป็นคนทางฝุ่นเนี่ย หาดึงเอา
เอาดึงไปให้ละ ดึงทางฝุ่นละ
บ่ขาดดอกมัน
มือดึงแข็งแห้งอย่างเนาะ
เอาไป เอ้ย นี่แด้อีกหน่อนึง
สับ สับซ้ำใดซ้ำหนึ่งเอง หักเลยไม่ได้
มือดึง
ฮะ เดี๋ยวมันหน่อย
นี่ นี่เด้
เอาหาหน่อยไง ตัวเขากิน เขาจะกินหน่อยไงเลย
ปุ๊บปุ๊บ เอาลวดนั่นน่ะ มันบ่ขึ้นแล้วนั่น
ซุ่มผู้หา
ปลูกอ้อยก็เก่งครับ เฒ่าแก่อ้อยก็เบิ่งเอาโลดครับพุ้น พิกัดหนองบัวลำภู หญ้าอ้อย
พี่อาจจะไปดึงทั้งคนเดียว เดี๋ยวอย่าเมื่อก่อน เดี๋ยวว่า เขาอ่านเห็นว่า มือดึงเขาแข็งแฮงอย่างนี้
ตอนนั้นตาย
ตาย ชิวๆ กลางป่าไผ่ ถึงยุงลายเมียนใช่บ่คือข่อย
ยุงหลายเด้ปะ
ยุงหลาย
เก็บขึ้นรถก็ไป ที่เฮาใส่ท่อให้เพิ่นแล้วก็พอตัว มีลิ้นจี่ บักอิหยังแน่ บักสีดา บรรยากาศภูเขาล้อมรอบ 360 องศา ครับ
นี่ หน่อใหญ่ที่สุด
เออ เก็บมากองหลังรถเร็ว
เอาถุงนี่ไปเก็บใส่ เดี๋ยวสิไปหิ้วไป หน่อใหญ่เอาวางเทิงรถนี่นะ เอานอนเอา เอาถุงไปเก็บใส่ไปแล้วพ่อสิไปหิ้ว
มา แล้วถ้ามีผู้เฮ็ดเป็นเมียผู้แห้งหรือมั้ง
โอ้ย วันนั้นมาถีบบอกว่ามันเป็นเครื่องรถปิกอัพเนาะ โอ้พี่
เค้กมา
ยุงลายหลายเด้นี่
เอา อย่างนั้นคนบอก โอ้ย
ยุงลายหลายเด้นี่ มีแต่ยุงลาย
เฮ้ย เจ็บ เอา
คันเราไป
เหมือนไปลูก เค้ก แล่นเบิ่งดู เหมือนไปมีเหลือปะ ไปเลย ไปเลย
เบิดแล้ว เก็บมาเบิดแล้วทั้งนั้น โอ้ คันแล้ววะ ปะ
ไป มาแล้วขึ้นรถ
ยุงหลาย ยุงหลาย ตัวน้อยๆ หลาย
หาไปเก็บบักกันปะ บอกบ้องหามันเอาหัวบ่
เก็บไปกินอ่ะ ไป
นี่
บ่เอาบ่
เอาบ่
เอ โอ้ ยุงลายหลายครับ ลิ้นจี่ บักสีดา ลิ้นจี่สีดา ครับ พาพี่น้องชมไร่ชมสวน ไร่สวนรถไถซิ่งนากลางเป็นจั่งใดก็นี่แหละครับ พาเลาะเบิ่ง อันนี้อินทผลัมครับนี่ แต่หลายปีแล้วเขาว่าปลูกเป็นหน่วยก็ลองปลูกเบิ่งครับ มัน นั่น พร้าวน้ำหอม พร้าวน้ำหอม บักพร้าวน้ำหอม พาลอดป่าไผ่ลงสระครับ พาเบิ่งสระ อึบ โศกน้ำตน โอ้ โอ้ ข้าวก็เขียวครับ เป็นตาได้กินอยู่ ได้ตื่มกันอีกอยู่นี่ก็ได้ จระเม็ดนี่สุดยอดเด้ครับนี่ มีแต่นั่น คันเขาบ่เอาไปกินก่อน หลาย แต่ไซส์ใหญ่เลยครับนี่ รุ่นใบสักพุ้นละ ครับ ก็สิประมาณนี้แหละ ดำ หญ้าคันนาหกละตัวนี่ วิวสวยๆ ครับ นี่ก็สิเฮ็ดเป็นบ้านครับ แต่ว่าบ่ทันได้สร้าง เพิ่นขึ้นโครงไว้ อันนั้นก็สิเป็นเถียง แท็งก์น้ำ ระบบน้ำครับ ระบบน้ำก็ใส่ปั่น ปั่นขึ้นถังก็ปล่อยครับ เก็บหน่อไม้ หน่อไม้ก็สิพาครับ อยู่ เก็บหมากอีหยังก่อเค้ก มะม่วงมะนาวโห่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ว่าซั่น แดงพรึดเหรอครับ ตอนจ้างคนมาดำนาเขาเจ้าเก็บผู้ละถุงสองถุง
เก่งดูเก่ง
เริ่มเก็บได้ปะล่ะ
เอาไปกินส้มไหม
เออ
แต่แซ่บ
โอ้ย คัน แต่แซ่บเลยท่านเนาะ
ขามากกว่าเว้ย
คันขาครับ
คันขาแล้วอีหล่ากระโดดถีบหน่อไม้เนาะ
บ่เกี่ยว
เอามันกระโดดถีบหน่อไม้ปุ๊บมันก็คันขาตัว หน่อไม้มันสั่นขนใส่
ไหนเอามาโชว์กล้องเลย หมาก ว้า โอ้ แดงเป็นตาแซ่บ ครับ พนักงานเก็บ เบิ่งมาส่งท้ายคลิปด้วยนี่ บอกว่าจั่งใดนี่ ฮะ บอกว่า
เดี๋ยวคิดแล้ววะ
บอกว่าสำหรับคลิปนี้ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวมีคลิปอีหยังอัน
ไม่สิได้เด้งขึ้น
เออ
กดกระดิ่ง
สิได้อันหาคลิปใหม่ๆ มาให้เบิ่งอีก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ